แม่เหมือนตับแตกก็ดีชัว
<laughs> ตับแตกพอดี
ตายตาย โอ้หวานหนอเรื่องนี้ ไอ้กูตายเอาซะ
เออ
ใจหัวใจไว้ตายเหรอ
เสียงห้อง
อันน้อยๆนี่พอแห้งแต่เบิ่งแล้ว เป็นต่ำกันซะ
อย่ามาทานตั้งนี่นะเอาไปอันนี้คือแกงขี้นะคะ
นี่อันนี้กูมักอยู่เด้ออันนี้ อันนี้คือ เบาเด้อเฮาอย่าเอา
กับแกล้ม
กับแก้มนะคะแกงขี้
อันนั้นเบา
บ่
ค่ะ
คนละครึ่งบ่
คนละเครื่องก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวกูพัด
ใส่ลิใส่แก้วพี่
สวัสดีค่ะลุงป้านาอาค่ะมื้อนี้แอนบ่ได้อยู่บ้านนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านด้วยมื้อนี้มาร้านนวด น้องสาวค่ะมากินข้าวมานวดแน่นิดนึงค่ะเดี๋ยวจะพาชมร้านนวดน้องสาวด้วยนะคะว่าลักษณะการ ร้านของน้องสาวเป็นยังไงนะคะ ร้านของน้องสาวอยู่ใสนะคะร้านของน้องสาวของสาวอุดรนี่เปิดอยู่ที่เยตบอยนะคะเนาะเดี๋ยวแอนจะพาชมก่อนเดี๋ยวจะพูดให้ฟังไปด้วยนะคะ ว้าวดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะมุมสวยๆนะคะ ร้านน้องสาวอยู่ที่เยตบอยนะคะเด้อเปิดอยู่ที่เยตบอยค่ะ นี่ค่ะ หอมเข้ามาในร้านนวดกับหอม หอมกลิ่นสมุนไพรต่างๆนานาที่พี่น้องเอ้ย เข้าไปในอาหารก็หอมอาหารค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถอยหลังให้ลุงป้านาอาได้ดูสักหน่อยหนึ่งนะคะ ว่าเป็นจังไดค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ทางเข้ามานะคะ นี่ค่ะทางเข้ามาก็จะติดด้วยห้องน้ำแขกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาฝั่งนี้เลยค่ะ นี่ ทางเข้ามาแล้วนะคะ นี่ป้ายยินดีต้อนรับทุกๆบ้านก็ต้องมีค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะเนาะ สวยงามค่ะ ตกแต่งสวยงามนะคะร้านนวดที่ประเทศสวีเดนแอนก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอันนี้คือของร้านน้องสาวค่ะ ทุกที่แต่ละที่แต่ละบ้านแต่ละร้านก็จะทำไม่เหมือนกันด้วยเนาะค่ะเนาะก็สิแตกต่างกันไปค่ะ ฝั่งนี้ แต่แอนชอบสไตล์ของเขานะคะที่เขาติด นู่นติดนี่ไว้ค่ะเบิ้ง สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ จะพามาดูราคานวดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นิพรรีแลกซ์เนาะค่ะเนาะนวด ราคานวดนะคะ 30 นาทีกับสิ550โคนค่ะ 60 นาทีก็จะ 750 โคน 90 นาทีก็จะ 1,200 นะคะ 120 นาทีก็จะ 1,500 ค่ะ ราคาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ราคาร้านนวดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านนวดนะคะ คู่แฝดฉันเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สวยงามดอกไม้นี่ค่ะสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ มีช้างด้วยนะคะ น้องช้างก็น่ารัก น่าชังอะไรขนาดนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ สวยงามมากมายค่ะ นี่นะคะ หมุนกล่องแห้งนะคะ ถ้าหมุนแรงก็จะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดินเข้ามาห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดเพลงให้ลูกค้าฟัง เพราะๆสนอเบาหูค่ะ นี่ค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องจ่ายตรงจ่ายตังนะคะ นี่ค่ะ ห้องแบบรับคงรับแขกไข่แขกนั่งรอต่อคิวสักนิดหนึ่ง5 นาที 10 นาทีก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ที่นี่มีหมอนวดอยู่ เขานวดอยู่นำกันสองคนนะคะ ห้องนวดค่ะ มาจะพาไปดูห้องนวดนะคะ นี่ค่ะ ห้องแรกนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ห้องที่หนึ่งนะคะ เดินเข้ามา <laughs> แอนไม่รู้ว่าเปิดไฟตรงไหนของเขานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือห้องที่สองค่ะ อันนี้เพิ่งนวดเสร็จไปนะคะนี่ ห้องที่สองนะคะ พวกหัวมันเปิดไฟตรงไหนค่ะลุงปานาค่ะ ส่วนห้องนี้ห้องที่สามนะคะสิมีอยู่สามห้องค่ะ นี่ ห้องนี้เวลาแอนมาแอนก็สิมานวดอยู่ห้องที่สามนี่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีสามห้องด้วยกันนะคะเนาะ สามห้องเลย มองออกจากห้องนวดตรงนี้มานะคะ มื้อนี้ลูกค้านี่เยอะตลอดทั้งวันเลยนะคะ แอนมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่ลูกค้าเขาเต็มตลอด เพิ่งสิเงียบตอน 6 โมงกว่าๆนี่ค่ะ 6 โมงครึ่งนี่นะคะ เลยได้ถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ปกติว่าสิถ่ายตะเว็นพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าลูกค้าเขานี่หลายเต็มเอียดเต็มเอียดค่ะ นวดสองคนนี่ไม่ได้พักกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่มาบ้าน มาจากบ้านเมืองไทยเลยนะคะ ฝีมือแม่ค่ะ ทุกอย่างเราจะมีฝีมือคุณตา เห็นไหมคะ อันนั้นคือของกับไส้ฝีมือพ่อค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากมายค่ะ หมอนะคะ นั้นแม่หมอค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดเพลงให้ฟังตลอดเลย นี่ค่ะ ฝีมือพ่อนะคะ เอ้า ทำไมต้นอันนี้ของเขาเหมือนกับจะตายเลย ต้นอันนี้มันจะตายเหรอยาย
มันโดนไอ้นั้นแหละ มันโดนน้ำยาไอ้ดับกลิ่น ไอ้น้ำยา
อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละ ก็มันโดนไอ้นี้
อ๋อ
ไอ้ระเหยขึ้นไป แล้วไอ้นี่มันเป็นไอ้อะไร
ดูค่ะ สงสัยเขาไม่ชอบ มันร้อนเนาะ
ใช่
อุ้ย แต่เสียดายแท้ นี่
ไม่เห็นก็โต
ร้านหมอนวดก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้นี่แอนไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าแอนบ่ได้มาสายนี่ค่ะ แอนรู้จักแต่พระ <laughs> แต่อะไรธรรมดาของเราเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ร้านนวดที่สวีเดนนะคะ นี่ค่ะ น้องสาวเปิดร้านนวด พี่สาวนวดไม่เป็น พี่สาวถนัดทางทำอาหาร กะเป็นเจ้าของร้านอาหารไปนะคะ ส่วนน้องสาวถนัดทางนวดค่ะ กะเป็นเจ้าของร้านนวดไปนะคะ เบิ่งค่ะ สร้างเงินสร้างทอง โอ้ย สวยงามมากมายค่ะ นี่ ว้าว สวยงามจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ อยากได้ก็ต้องหา อยากมีก็ต้องหาเองค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้ขอเงินผัวใช้นะคะ มาดามเหน่ง มาดามแอน <laughs> สองพี่น้องนี่หาเองค่ะ อยากได้ก็คือหาเอง อยากมีตังค์ใช้แบบว่าไม่ต้องคิดมากว่าเราจะใช้แบบไหน ทำอะไรกับตังค์ที่เราหามา หาเองสำบายใจสุดๆค่ะพี่น้องคะ อย่าไปคิดว่าขอตังค์แฟนใช้ไม่ได้ทำงานมันจะสบายค่ะ หาเองใช้เอง นักเลงพอค่ะพี่น้องคะ ยัง ปลูกสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือของจริงวะนี่ โอ้ ของจริงนะคะนี่ ของจริงนะนี่ แอนปลูกทีไรไม่เคยรอดสักทีค่ะ ตุยหมดนะคะ กับประมาณนี้ค่ะ วันนี้มีคลิปร้านนวดมาฝากนะคะ มีคลิปร้านนวดมาฝาก ใครที่สนใจอยากมานวดก็มานวดได้เลยนะคะ เสิร์ชหรือกะโทรมาจองเวลานวดนิพรรีแลกซ์มัสซาจได้เลยค่ะ เขียนเบิ่งนะคะ ผู้ใดอยู่ฝั่งเยตบอกเยตบอย ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้ค่ะ เพิ่นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการเนาะค่ะเนาะ เปิดตลอดค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ